สวัสดีค่ะ ตอนนี้เมย์ก็อยู่ที่วุฒากาศนะคะ ในซอยวุฒากาศ 29 นี้เนี่ย มีพี่คนนึงเขาเปิดร้านค้าอยู่นะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าในซอยนี้จะมีนะเนี่ย คืออยู่ประมาณท้ายซอยแหละ เขาส่งรูปพระมาให้เมย์ดู แต่ว่าเดี๋ยวเป็นพระอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ มา สวัสดีค่ะพี่วิทย์
ครับ
เดี๋ยวขอดูที่ส่งรูปมาค่ะ
ได้จ้า
พี่วิทย์แม่งหน้าพระสวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
นิดหน่อย
<laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ครับ ชมให้ชอบตามสบาย
ชุดนี้นี่5 องค์นี่พี่วิทย์เปิดอยู่เท่าไหร่นะคะ
ก็เปิดไปที่ส่งรูปก็80,000ครับ
อืม โอเค สวยอยู่5 องค์นี่70,000ได้ไหมคะ
โอ้70,000ไม่ได้นะ
ไหวไหม
ไม่ได้เลย70,000
ไม่ได้เลยเหรอเรา ได้เท่าไหร่คะเนี่ย5 องค์
ไม่เต็มที่75ครับ
อันนี้เมย์ขอ 7,300 เอ้ย 73,000ได้ไหมคะ 73นะ
73,000หรอ
อืม
เออ
นี่ก็
ไม่เป็นไรแบ่งไปมีกำไรกันก็แบ่งกันไป
โอเคค่ะได้เดี๋ยวเมย์จ่ายเป็นเงินสดแล้วกันนะคะพี่วิทย์
73ก็ 73 ได้ครับ
73,000นะ 3 4 5 6 7อันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่วิทย์ลองนับดู
ครับ ได้จ้ะ
นะคะ ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
เรื่อยๆขาย อย่างอยู่ในซอยมันขายลำบากว่าเราต้องลงในเว็บลงอะไรขายเอา
แต่ก็ ไม่น่าเชื่อเนี่ยแบบมาเปิดอยู่ในซอยนี้ด้วยนะเนี่ย
<laughs> โอเคครบครับ
<laughs> ครบนะคะพี่ได้
ครับผม
อันนี้ไม่เก็บแล้วนะ
ได้เลยครับเอากล่องไปเลย
ค่ะ เฮงๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่วิทย์โอเคค่ะ
ครับผมครับ